สองเพชรเม็ดงามแห่งบ้านสาวน้อย ล่าสุดบอสโจเรียกคุยแล้ว ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสาร เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผมเนาะ ต้องขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เสียงอาจจะแปลกๆ แหน่เนาะครับผมเนาะ เพราะบ่าวอีสานบ่สบายพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็ตกนำ ก็เลยอาจจะมีเสียงรบกวน แล้วก็เสียงบ่าวอีสานเป็นแปลกๆ เนาะครับผม ต้องบอกว่าเป็นสองเพชรเม็ดใหม่ ที่เชื่อว่าแฟนคลับ FC กำลังจับตามองอยู่ แล้วก็เอาใจเชียร์เนาะครับผมเนาะ นั่นคือน้องใหม่อนันตยา และน้องหมิวชลธิชา เด็กอายุ 13 ปีทั้งสองคนพี่น้อง นี่ล่ะคือเพชรเม็ดใหม่ที่รอวันเจียระไน ซึ่งล่าสุดเมื่อคืนนี้บอสโจเรียกคุยกลางดึกเลยนะครับผมเนาะ พร้อมครอบครัวของน้องทั้งสองคน ทั้งน้องใหม่และกะน้องหมิว น่าจะมีการตกลงนะครับผมเนาะ พูดถึงรายละเอียดในสัญญา ที่ตอนนี้ไม่มีการเปิดเผยออกมานะครับผมเนาะ ว่าน้องทั้งสองคนเซ็นสัญญากี่ปี ทางบอสโจกะขอบ่เปิดเผยในเรื่องนี้นะครับผมเนาะ บทสรุปนั่นคือน้องใหม่อนันตยาไปสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นคือวงหนึ่งนะครับผมเนาะ อยู่กับอีหล่าน้อยเฮา ส่วนน้องหมิวชลธิชา สังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมเนาะ หรือวงสองนั่นล่ะพี่น้อง อยู่กับทางพ่อกานต์ชัยนะครับผมเนาะ ถือว่าเป็นลูกสาวหล้าของพ่อกานต์ชัย บ่าวอีสานก็เว้ามาหลายคลิปแล้วเนาะครับผมเนาะ เด็กทั้งสองบ่าวอีสานก็แอบเชียร์อยู่คือกันพี่น้อง เฮาเห็นถึงความสามารถ เห็นถึงความตั้งใจ ยิ่งเรื่องราวชีวิตเนาะครับผมเนาะ ก็บ่ได้แตกต่างกับอีหล่าน้อยเฮาเลย และมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลด้วย บอกได้เลยว่าถ้าน้องทั้งสองคนใจรักทางนี้อีหลีเนาะครับผมเนาะ และอยู่ในกฎในระเบียบ ไปได้อีกไกลพี่น้อง เพราะความสามารถของน้องๆ มีแล้ว เหลือแค่หัวใจส่ำนั้นล่ะ ที่จะพาน้องไปได้ไกลส่ำใด บ่าวอีสานกะเป็นกำลังใจให้น้องๆ ทั้งสองเนาะครับผมเนาะ ดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างเนาะครับผมเนาะ นำสิ่งดีๆ ไปใช้ แต่ไม่ได้หมายถึงให้เลียนแบบทุกอย่าง น้องต้องมีความเป็นตัวของตัวเองด้วย ถึงจะไปได้ไกล อันนี้ก็ฝากถึงน้องๆ นำเนาะครับผมเนาะ บ่ว่าแต่น้องหมิวกับน้องใหม่ล่ะเนาะครับผมเนาะ น้องๆ ทุกคนน่ะล่ะที่กำลังเลือกเนาะครับผมเนาะ เดินเส้นทางนี้ บ่าวอีสานเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคน ครับ พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้ เว้าหลายเสียงกะสิหมดแล้วพี่น้อง ขอทิ้งท้ายคลิปนี้เนาะครับผมเนาะ ด้วยภาพบรรยากาศที่น้องทั้งสองคนมาออดิชั่นกันแล้วกัน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม
หยุดเลย คนนี้เขาเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินโดยตรงเลยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อีหลี เขาสั่งหนูว่าเป็นศิลปินโดยตรงเลยลูก13 ปีเองนะเนี่ย
พ่อจะไปอยู่วงใดค่ะ
แล้วก็มันมีลูกพิเศษของเขาอย่างไรเขาจะมีอะไรพิเศษอยู่ในตัวเขา
อยู่วงหนึ่งบ่ค่ะ
เวลาหนูฟ้อน รับรองว่าคนข้างล่างนี่แบบ เอ็นดูหนูมาก13 ปี
มาอยู่น้ำเอื่อยเด้ออีหลาเด้อ พ่อ
เอาเซ็นสัญญากับพ่อยาวๆไปเลยไป
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าการปั้นคนเนาะทำไมบางคนต้องเซ็นสัญญา5 ปี3 ปี6 ปี7 ปีเพราะบางครั้งคือต้นทุนของคือเฮา เมล็ดเนาะอันนี้เรียกว่าเมล็ดพันธุ์ เฮามันต้องใช้เวลาในการเพาะบ่ม และถ้าเปรียบถึงกับอุ๋งอิ๋งมันคนละอย่างไงอย่างอุ๋งอิ๋งคือมาแล้วก็เปิ้งเลยอันนั้นคือหนึ่งในล้าน1 ใน 10 ล้าน1 ใน 50 ล้าน60 ล้านแต่นี่หนูเขามีต้นทุนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เหมือนเบื้องบนจะสั่งให้หนูมาเป็นศิลปินโดยตรง
ขอบคุณค่ะ
มาอยู่กับพี่อุ๋งอิ๋งนะลูกนะ
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวเซ็นสัญญายาวๆกับพ่อเลย อ่ะพ่อเห็นอย่างนี้เหรอพี่นิกเห็นอย่างไรพี่นิกอ่ะ
<laughs> อายก็เลยสิให้น้ำ <laughs> หนูเชื่อไหมว่า นี่พี่พูดอยู่พี่มือสั่นเลยครับ เขามีบุคลิกความเป็นศิลปินตั้งแต่เดินมาแล้ว ยังไม่ได้พูดอะไรกับเราด้วยซ้ำ พี่กล้าสาบานได้อย่างตรงนี้เลยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่เชื่อว่าที่นี่มีอยู่จริง และทำไมพี่ถึงกล้าสาบานเพราะ พี่จดไว้ไม่กี่คน ขออนุญาตที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าผู้เข้าประกวดเยอะมากพี่ก็จะจดไว้เฉพาะคนที่พี่รู้สึกว่าใช่จริงๆเพราะว่าเรารู้อยู่คนเดียวนะครับแต่หนูเป็นคนที่ แค่เดินมาแล้วพี่มอง พี่มีความรู้สึกว่า มันใช่ และพี่เตรียมจดชื่อหนูไว้เลยเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่า ทำไมบุคลิกแบบนี้ ตั้งแต่เดินออกมามันมีความรู้สึกว่ามันใช่ตั้งแต่มันเดินมาส่ง แต่พอหนูเดินขึ้นไปร้อง และยังไม่ได้ร้องด้วยซ้ำนะพี่รู้สึกว่าแบบ ตอนพี่อายุ13พี่ยัง ดีดลูกแก้วอยู่บ้านอยู่เลยลูก แต่หนูร้องเพลง ได้ขนาดเนี้ย ก็ไม่แปลกใจที่ทำไมพี่โจถึง เซ็นสัญญาเลยนะครับ
น่าสนใจ พี่เนก พี่เนกให้อีกหน่อยสิ
ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะโซเชียลหรือเปล่านะครับทำให้ เด็ก อายุน้อยๆร้องเพลงเก่งไวมากนะครับ ตอนพี่อายุ 13 เนี่ยก็อย่างที่พี่พูดไปว่าพี่แบงค์ยังดีดลูกแก้วอยู่เลยนะลูกอยู่แถวบ้านนะครับ แต่วันเนี้ย เด็กอายุ 13 มาร้องเพลงไม่ใช่แค่ร้องอย่างเดียวด้วย ทั้งศิลป์ในการออกลวดลายไอ้แมงวา มันเกินเด็กนะครับ สิ่งที่พี่กลัว จากเด็กที่เก่งตั้งแต่เด็กๆคือ ความเก่งจะบดบังความพอดี แต่วันเนี้ย หนูพอดีอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วจงรักษาความพอดีนี้ไว้ แล้วค่อยๆเติมความเก่งเข้าไปเรื่อยๆความเก่งเข้าไปเรื่อยๆอย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ พี่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับหนู แต่สิ่งที่หนูทำในวันนี้มันน่ารักและมันพอดี พี่เชื่อว่าวันหนึ่ง หนูจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ พี่รู้จัก บนวงการบันเทิง ร้องไห้ได้ลูก เสียใจได้ แต่เก็บความเสียใจนี้ เก็บน้ำตาในวันนี้เพื่อพัฒนาตัวเอง ในวันต่อไปอย่าหยุดและอย่ายอมแพ้นะครับเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งมาลูก13 ปีอีกแล้วเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวฟ้อนให้พ่อบ้างเนี่ย
ฟ้อนบ่เก่งเลยค่ะ
เอาฟ้อนบ่เก่งเอาไปลำที่หนูถนัดที่หนูเรียนมาที่หนูถนัดที่สุดเลยลูก
ลองบ่ค่ะ เดชะบุญหนุนคำได้มาลำจนถึงที ก้าวขึ้นสู่เวทีไฟนีออนส่องหน้าขาวจ้าอารามแสง บนเวทีส่องแจงแสงส่องละอองสี รัศมีแผ้วเผาทอแสงประโลมไหล ภายในใจตันตื่น ออกมายืนดอกว่าทา สาดสายตาน้อลำแยงโปรยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานเข้าคณะบอนสิดำเนินเรื่อง
ชอบอยู่
เสียงบอดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว
อ่ะ โอเคจ้าหมิวแล้วถ้าเกิดได้ไปต่อนี่คือ เรื่องเรียนยังไงคะ
น่าจะเรียนกศนค่ะ
อืม ชอบนะหนูเต้นเป็นไหมลูก
พอได้ค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหม อุ๊ยหรือว่าจะได้หมิวไปสามหมิวเลยเนี่ย